นะประลองกำลังกับคชสีห์หินทรายนะคะ มีความยาว ขนาด 25 เซนติเมตรยาว 155 เซนติเมตรสูง 90 เซนติเมตรศิลปะลพบุรี หรือศิลปะขอมแบบนครวัดราว พุทธศตวรรษที่ 17 นะคะ ซึ่ง พบบริเวณ ปรางบริวารนะคะ ปราสาทศรีขอรภูมินั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นการจัดทำขึ้นมานะคะ แต่องค์จริงน่าจะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะสวยงาม ถ้าใครมีบ้านแล้วก็สามารถนำตัวนี้ไปเป็นหน้าบ้านนี้น่าจะดีเนาะ สวย อันนี้ก็จะเป็น
มันมีได้ยังไง
ประวัตินะคะ
ตั้งชื่อมา
เป็นประวัติเรื่องราวของ
ไม่มีหรอก
ปราสาทนะคะ
สายมาปัดใบตองมันไม่มี โทรไปถามในนั้นเขาไม่รู้ว่า
ทับหลัง
ไม่มีสาหร่ายแล้วตอนที่ใส่กระสอบทำไมใช่ดอก
พี่มุกมา
ใครเป็นคนสั่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะนำดอกบัว มาสักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในปราสาทระแงงนะคะ นี่คือเรามาที่ปราสาทระแงงแห่งนี้นะคะ เห็นไหม เรานำดอกบัวนะคะมาถวาย ซึ่งดอกบัวนี้นะคะเปรียบประดุจดังว่า เป็นสิ่งเคารพบูชานะคะ แล้วก็เป็นของประเสริฐของสูงสุด แล้วก็วันนี้เราก็มา สาธยายธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ด้วยนั่นเองเดี๋ยวเราจะหามุมใดมุมหนึ่งในการนั่งสวดสาธยายนะคะ น่าจะสาธยายบนองค์ปราสาทแหละ สวยดีนะคะท่านผู้ชม ดู โอ้ พี่มุกเคยมาไหม
ไม่เคยค่ะ
ว้าว
ครั้งแรก เป็นบุญนะเนี่ยได้มา ดอกบัวสวยมากเลย
เราถอดรองเท้าอยู่ตรงนี้นะ
ทำไมดอกบัวดอกใหญ่แท้
ใช่
ไม่ถอดไม่นี่เลยเหรอ
จ้ะ เราต้องอย่าไปใส่เหมือนคนอื่นเขาเลย เพราะเราขึ้นมาบน ปราสาทและเราต้องให้ความเคารพนะ เพื่อความเป็นสิริมงคล นี่ อันนี้กลางองค์ปราสาทนะคะ นะคะ ขึ้นไปกราบไหว้สิ่งตามความเชื่อศรัทธากรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ ขอบคุณจะมีป้ายบอกนะคะ ให้ถอดรองเท้า นะฮะ นี่ บันนี้ถือว่าเป็นบันที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ เป็นบันของนางอัปสรายืนถือดอกบัวนะคะ
นางอัปสราด้วยใช่ไหมเธอ
ถือดอกบัว
ตอนที่เรามา
เนี่ยถือว่าเป็นบันที่สวยที่สุดในปราสาทนะคะ
เป็นนางอัปสรา
เดี๋ยวเราดูก่อน นี่ก็ของเก่า
ก็เคยมางานนี่แหละ
อันนี้เป็นนก
จากภูเขาตอนที่เธอ ก็ต้อง
แล้วก็ถือว่าเป็น
ไม่ใช่
หน้าบันปราสาท ถือว่าเป็นบันที่สวยที่สุดนะคะ เป็นบันศิวนาฏราชนะคะ สวยมาก เป็นการแกะ